One, two, three, here we go!
Mountain Dew Human Strike. Are you ready? Two, three, go!
สวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับวันนี้เพชรจ้ารับหน้าที่ครับมาเปิดประสบการณ์กล้าท้าลองนะฮะในงานของเราครับ Mountain Dew Thailand Present เกมคนซ่ากล้าท้าลองครับต้องบอกว่าโอ้โหเครื่องดื่มของเราเนี่ยนะฮะก็โด่งดังระดับโลกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาท้านะครับทุกท่านสำหรับคนที่ยิ่งเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับมาแบบปลุกอะดรีนาลีนของเรานะครับให้ลุกโชติช่วงจี๊ดเข้าไปนะครับเลยเนรมิตครับวันนี้ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับของเราครับหนึ่งในผู้สร้างปรากฏการณ์ความเข้มเกินพิกัดครั้งยิ่งใหญ่ที่จะมาท้าทายอะดรีนาลีนของวัยรุ่นไทยนะครับวันนี้ครับเชิญพบกับบุคคลสำคัญท่านนี้ได้เลยขอเสียงตบมือครับ
ระเบิดความมันไปกับผู้สร้างปรากฏการณ์ผู้กล้าฉีกกฎซ่า Mountain Dew Human Strike ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ลานโบว์ลิ่งมนุษย์ในสไตล์ดิวดิวครั้งแรกในประเทศไทย คุณสมชายเกตชัยโกศลผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจเครื่องดื่มบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องชาวดิวทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมในนามของเครื่องดื่ม Mountain Dew นะครับโดยบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเกมคนซ่ากล้าทดลองโดยเป๊ปซี่โดย Mountain Dew ในวันนี้นะครับ สำหรับงานในวันนี้เนี่ยเราจะมีการนำเสนอกิจกรรมนะครับของ Mountain Dew ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมกล้าท้าลองตามแบบฉบับของ Mountain Dew จริงๆนะครับวันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมที่เรานำมาในวันนี้นะครับอย่างที่คุณเพชรจ้ากล่าวไว้นะครับ ลานโบว์ลิ่งมนุษย์ขนาดใหญ่ขนาดยักษ์นะครับที่เรามาวางไว้ใจกลางเมืองในวันนี้นะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับนอกจากลานโบว์ลิ่งมนุษย์แล้วเนี่ยด้านหลังของทุกท่านเนี่ยเรามีกิจกรรมกล้าท้าลองอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหอนะครับหรือว่ายูโรบันจี้นะครับหรือท่านที่ชอบความท้าทายนะครับในการปีนหน้าผาจำลองนะครับ
ขอเชิญพบกับ Mountain Dew Human Strike โบลิ่งมนุษย์ครั้งแรกในประเทศไทย Are you ready? Two, three, go! Mountain Dew Human Strike เกมคอนซ่ากล้าท้าลอง
โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่นะฮะเกมคนซ่ากล้าท้าลองครับ ความเข้มเกินพิกัดของทาง Mountain Dew ของเราครับ โอ้โห นี่คือโบลิ่งมนุษย์ขนาดยักษ์นะครับ พินสูงประมาณ สี่ เมตร แหลม ห้า เมตรครับ ไหลลงมาในความยาวประมาณ สี่ เมตรเหมือนกันนะครับ เอาละฮะ ตอนนี้เรามาดูดีกว่าครับว่าพระเอกของเราสองคนที่อยู่ในลูกโบลิ่งขนาดยักษ์เนี่ยนะฮะโอ้ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเห็นหน้าเขาไหมครับเมื่อกี้ไหมครับอยู่บนจอแบบว่าหลับตาปีเลยนะฮะน่าจะคิดแบบว้ายพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วยนะครับเรามาลุ้นดีกว่านะครับว่าพระเอกที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นใครวันนี้มากันสองท่านเลยนะครับออกมาแล้วครับฟึบฟับฟึบฟับอามาวันนี้อยู่ด้านหลังเวทีนะครับเน้นย้ำนะฮะว่าวันนี้ครับเราเปิดตัวลานโบว์ลิ่งขนาดยักษ์หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับให้กับแขกผู้มีเกียรตินะครับได้มาร่วมสนุกกันนะฮะเปิดไลฟ์สไตล์เปิดอะดรีนาลีนในสมองของเราให้มันไหลออกมานะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นี้มาจอยกันได้ครับสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเอาละครับตอนนี้พระเอกของเราฮะโอ้แบบลงมานี่มีเหงื่อแตกเลยนะฮะถ้าเป็นผมออกมานี่น้ำลายไหลแน่เลยครับผมค่อนข้างกลัวความสูงนะครับเอาจะมาแล้วมาแล้วนะฮะเอาละครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวขอเสียงตบมือต้อนรับหน่อยแล้วกันนะสองพระเอกของเรานะครับคุณท็อป จรณ โสรัตน์นะครับ และก็น้องเต้ย - พงศกร เมตตาริกานนท์ครับ โอ้ มาแล้วมาแล้วพระเอกของเรานะครับโอ้โหเป็นไงขาอ่อนไหมเต้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสาวๆครับขอเสียงหน่อยแล้วแล้วแล้ว สวัสดีครับท็อปครับเต้ยครับโอ้ยเป็นยังไงบ้างไหลนี่ไหลมาด้วยกันใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ในลูกโบลิ่งยักษ์นี่คือเราสองคนอยู่ด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับ
คือผมดีใจมากที่มันได้ยินเสียงผมอ่ะ
ถ้าเกิดถ่ายทอดเสียงมานี่อาจจะร้องแบบอ้าวอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ตาแตกเลยมั้ง
เออความรู้สึกเป็นยังไงบ้างในระหว่างที่เรายืนอยู่บนแรมสูงห้าเมตรเพราะว่าความสูงระดับตึกสามชั้นนะฮะเออตื่นเต้นไหม
แน่นอนเลยครับตื่นเต้นมากๆเลยก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ Mountain Dew มากๆเลยที่จัดกิจกรรมแบบนี้กลางเมืองกรุงเลยที่ยกมาจัดอย่างนี้เลยซึ่งแบบหาหาได้ยากในกรุงเทพนะครับ
ครับ เออ ไม่มีเลยที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ที่นี่ที่แรกครั้งแรกในเมืองไทย
ใช่ครับ
ฮะ
ครับผมและส่วนท็อปนะครับตอนที่มันกลิ้งลงมาเนี่ยมันมีมีอะไรความตื่นเต้นยังไงที่เราไม่เคยเจอบ้าง
ก็มันกระแทกแรงมากครับ
แรกแรกแล้วฮะ
กระแทกแรงมากครับผมพูดเลยฮะ
อ๋อมีหน้าผมเสียทรงเลยใช่ไหม
นิดนึงฮะนิดนึงฮะแต่ว่าก่อนผมว่ามันตื่นเต้นเนี่ยคือก่อนที่จะลงมากกว่า
ครับ อ่า
เพราะผมไม่รู้ว่าจะไปไม่ไปจะไปไม่ไปดี
อันนี้อาจจะไม่ชินกับการกระแทกแต่ว่าเต้ยเนี่ยเขาทนแรงกระแทกผมอ่านข่าวเขาอยู่เมื่อเช้า
ครับอ๋อเต้ยชิ ครับ
เล่นละครต้องขี่ม้าใช่ไหมครับ
ว่าไงครับ ใช่ครับขี่ม้าเอวอย่างดีครับ
เห็นว่า ขี่จนเกิดปัญหาช่วงล่างเลยเหรอฮะเต้ย
ครับก็มีบ้างครับมันเป็นมันเป็นมันเป็น
แย่แล้วเต้ยแย่แล้ว
พื้นฐานอยู่แล้วเป็นพื้น
แย่แล้ว
เออ
ฐานอยู่แล้วนี่ต้องโดนครับ
ยังหนุ่มยังแน่นนะครับกีฬา
ครับ
extreme เนี่ยเหมาะกับเราอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่เป็นตัวแทนเลยนะของวัยรุ่นที่แบบมีความซ่าอยู่ในตัวเป็นตัวแทน Mountain Dew วันนี้มาร่วมงานอ่าท็อปก่อน
ครับก็จริงๆแล้วรู้สึกว่าเป็นเกียรตินะแล้วก็ รู้สึกว่าการจัดกิจกรรมแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันเท่มันซ่า ท้าให้คุณลองเลยครับว่าคุณมาเล่นกิจกรรมแบบนี้เนี่ยวัดใจตัวคุณเองว่าจะกล้าแค่ไหน
เออ
มีที่เดียวครับในกรุงเทพครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ลูกบอลนี่นะครับยังมีปีนผาอีกอ่ายังมีอีก
จ้า เออ
ครับ
มากมายนะครับมีอีกหลายจุดครับ
คุณเต้ยคุณเต้ยผมผมท้าคุณเล่นสลิงตรงเนี้ย
ครับ
คุณเล่นคุณคุณกล้าหรือเปล่า
เขาเรียก บันบันจี้ดิวบันจี้ดิว
อ่าคุณกล้าหรือเปล่า
เออเล่นด้วยกันดีกว่าอ่าถ้าเล่นถ้าพี่เล่นผมเล่นด้วย
เอ้ยอย่าไปท้ากันกล้าเล่นไหมครับกล้าเล่นไหมฮะ ผู้หญิงหลายคนนะฮะผมว่าเขาใจใจถึงนะครับยิ่งแฟนผมนี่นะครับทุกอย่างที่เป็นเรื่อง extreme เนี่ยขอให้บอกนะครับกล้าเล่นทุกอย่างนะฮะเอาละครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะในฝั่งของทางผู้บริหารนี่คิดว่าน้องท็อปจรณจะได้กี่ pin ครับ ทางผู้บริหารชูมือก็ได้ครับกี่ pin ครับเก็บได้หกนะฮะหกนะฮะ หกหกนะครับแล้วน้องเต้ยนะครับเต้ยนะฮะคนนี้แทงเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทนแรงกดดันได้เออแรงกระแทกได้เจ็บเลยนะครับผมตามข่าวเขาสองคนตลอดนะฮะคนหนึ่งนี่สามีตรีตาตอนนี้กำลังฮิตมากนะครับเป็นหนุ่มคาสโนวาในละครนะฮะแฟนเยอะนะครับแต่ตัวจริงเรียบร้อยน่ารักมากนะครับก็สามารถเข้ามาใกล้ๆมาเจอกันได้นะฮะใครเป็นแฟนคลับนะครับเอาละครับตอนนี้การเตรียมตัวของสองหนุ่มนะฮะเข้าไปอยู่ในลูกบอลเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวทีมงานถ้าเสร็จแล้วเนี่ยยกสองนิ้วนะครับให้ผมด้วยนะฮะ เอาละครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับมีคนถามว่าการเดินไปที่ดิวทาวน์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายไหมนะครับฟรีหมดเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับสามารถมาเล่นกันได้พาแฟนมาได้นะครับจีบกันใหม่ๆโชว์ความแมนโชว์ความซ่าให้เธอดูนะครับหรืออาจจะเลิกกันเลยก็ได้นะฮะก็ผมไม่กล้าเล่นนะครับอ่ะเรามาดูกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชะเง้อดูหน่อยนะฮะโอ้โห จริงๆผมแอบขึ้นไปดูแล้วนะในความสูงระดับห้าเมตรนะครับเดินกระไดนี่วนสามรอบเลยนะครับสูงมากนะฮะแล้วก็ยัดตัวเอง นะครับลากยาวไปถึงสี่ทุ่มเลยนะครับดึกๆอากาศดีด้วยนะครับคืนวันเสาร์
Mountain Dew Human Strike. Are you ready? Here we go! Mountain Dew Human Strike เกมคอนซ่ากล้าท้าลอง
อ่ะ เหลือสามเดียวเอาก็เสียงตบมือให้พวกเขาหน่อยนะครับ โอ้โหใส่ว่าอาจจะเปลี่ยนขวานะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับหนุ่มๆกันดีกว่านะครับโอ้โหความรู้สึกในการลงมาคนเดียวน่าจะตื่นเต้นมากกว่าลงมาเป็นคู่นะครับเหลืออยู่สามดิวด้วยกันนะครับแปลว่าในแมตช์นี้เนี่ยน้องท็อป จรณนะฮะก็ชนะไปนะครับวันนี้เล่นกันขำๆนะครับแต่พรุ่งนี้อย่างที่บอกนะครับพี่ๆด้านหลังเนี่ยอยากมาเล่นนะครับก็รีบๆมาต่อคิวเล่นกันนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับเอาละฮะตอนนี้เรารอสองพระเอกนะครับถ้าพร้อมแล้วมาเมาส์กันต่อสักเล็กน้อยเอาอยู่เหรอ
เป็นลมอยู่เป็นลมอยู่
ดมยาดมอยู่นะเออแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างรอบนี้ลงมาคนเดียว
คือคราวนี้นะผมต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมเอาข้างหลัง
อ่า
มองไม่เห็นข้างหน้า
อ้าวออกมาอย่างนี้มาอย่างนี้
ว่ามันเป็นยังไงใช่ข้างหลังเราก็ไม่รู้เห็นแต่หน้าเต้ย
อ่า
คราวนี้โอ้
เรามาข้างหน้านี้แล้ว
มันสูงมาก
<laughs>
แล้วก็แบบผมพยายามจะแบบพยายาม control นิดนึงแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยพี่
ครับ อ๋อพออยู่ข้างในปุ๊บเราแบบเอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอะไรนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะ
แค่กอดได้ก็เต็มกลืนแล้วครับ
อ๋อ ถามจริงๆว่าในส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาชีวิตประจำวันที่ไปออกกำลังกายเนี่ยชอบออกกำลังกาย
ครับ
extreme รูปแบบไหนกีฬาอะไร
ถ้าเป็น extreme จริงๆเนี่ยผมเล่น
ครับ
wakeboard อยู่ครับ
โอ้ โหอันนี้นี่แบบลูกผู้ชายตัวจริงนะเหรอเนี่ย
wakeboard ฮะ ไม่ครับไม่ สังเกตตาน้องผมตาน้องเริ่มปือๆเล็กน้อย
<laughs> เออ
ยืนดีๆก่อนหายใจลึกๆไม่ไม่ไหลไม่ไหล
ไหน ไม่ ไม่ไหลโอ้ยทำหน้าอินมากเลยนะนี่เมื่อกี้เล่าความรู้สึกก่อนทำไมเก็บไปได้แค่สาม pin เอง
อ๋อผมว่ามันมันมันเวลาเหมือนเราโยนโบว์ลิ่งเนาะมันเกี่ยวคนโยนอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวลูก
อ่า อ๋อ โทษทีมงานโอ้โห backstage backstage
ไปเสร็จข้างหลังฮะ
เออคุณสมบัติคุณสมบัติ backstage ที่ถีบลงมาเนี่ย
ไอ้ ขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษครับ
เออ เนี่ยนะอาถามถามกันมามามาทางเต้ยบ้าง
ครับ
กีฬา extreme ที่ปกติเราชอบเล่นอันนี้เขา wakeboard ไฮโซ
อ่า
มีตังค์
คือโอ้เขาว่าอย่างนั้น ผมพูดอะไรไม่ออกแล้ว
ขี่ม้าเลยไม่ขี่ม้าที่เราชอบ
ขี่ม้า มีขี่ม้าครับมีขี่ม้ามีขี่ม้าครับขี่ม้าขี่ม้าข้ามสิ่งกีดขวางครับ
เออ อ่า
อ่าก็จะขี่ม้าแล้วก็มีกีฬา extreme หลายอย่างที่ผมกำลังอยากเล่นตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นปีนผาแล้วตัวนี้เหมือนกันครับผมก็อยากเล่นเหมือนกัน
ยังไง ครับ
แต่เพิ่งได้ลองเพราะว่าเพื่อนผมก็เพิ่งไปลองมาอยู่แต่ว่าอยู่ไกลเขาไม่มาจัดที่กรุงเทพนี่เขาที่นิยมมาจัดที่กรุงเทพ
อ่า ใช่
ก็เลยแบบไม่ต้องไปไกลเหมือนเพื่อนเลย
คือคือเต้ยเขาบอกว่าเขาชอบขี่ม้ามากเมื่อกี้ขามานี่เห็นจอดม้าไว้ด้านล่างเลยนะตอนนี้ม้าหิวน้ำมากนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้น้ำหรือยัง
งั้นเดี๋ยวผมไปให้น้ำก่อนแล้วกัน
ยัง
ยัง
เดี๋ยว